หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของช่องเราอย่างทาง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับสเตฟานจากช่อง Anti Hero และ Sir-Oh ในเกมแดงเดือดระหว่างทางลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 2 ถึง 9 มีนาคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดไปเลย 10,000 บาท หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 16 มกราคม 2566 โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนกับเว็บไซต์ใหม่ที่มาแรง ระบบ auto แบบจัดเต็ม สนุกได้ทุกแมตช์หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์ที่ได้กลายมาเป็นแข้งความหวังแห่งอนาคตสำหรับทีมของเรากันก่อนเลย เขาคนนั้นก็คือเบน โด๊คปีกดาวรุ่งพุ่งแรงที่เราไปคว้าตัวมาจากทางกลาสโกเซลติกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วได้สนนราคาสุดถูกเพียงแค่ 600,000 ปอนด์เท่านั้น เขาย้ายมาบ่มเพาะฝีเท้าอยู่กับทีมอะคาเดมี่ของเรา แต่ก็ได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของเยอร์เกนคล็อปมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ จนถึงตอนนี้รวมไปแล้ว 4 นัดด้วยกัน ล่าสุดทางฟรังค์แม็กอเวนนี่อดีตดาวยิงของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและกลาสโกเซลติกก็ออกมากระตุ้นให้โดกอยู่พัฒนาฝีเท้ากับลิเวอร์พูลต่อไป หลังมีรายงานข่าวออกมาว่าเจ้าตัวอยากจะย้ายทีมออกไปในรูปแบบสัญญายืมตัว ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงอยากจะย้ายทีมแบบยืมตัวนะ เพราะทางเยอร์เก้นคล็อปเองก็ไม่ได้มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอายุของนักเตะอยู่แล้ว หากคุณสามารถทำผลงานได้ดีพอ แม็กอเวนนี่กล่าว หากเขาได้อยู่ในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลบ้าง ได้มีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรอง และมีเวลาได้ลงสนามบ้างเป็นครั้งคราว การอยู่กับทีมใหญ่เช่นนี้ต่อไปย่อมจะเป็นผลดีมากกว่า คุณจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูล ในทางตรงกันข้าม หากคุณย้ายไปอยู่กับทีมที่ไม่ได้มีคุณภาพมากเท่านี้ คุณก็จะไม่มีทางได้เรียนรู้อะไรมากมายขนาดนี้
โด๊กยังคงเด็กอยู่เลยหากเขาได้ซ้อมร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และดาร์วินนูนเยสเขาจะกลายมาเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นนักเตะที่อายุน้อยแบบเขาสมควรจะอยู่กับทีมต่อไป เห็นได้ชัดเลยว่าเยอร์เก้นคล็อปเองก็ชื่นชอบในตัวเขา เขาไม่มีปัญหากับการส่งดาวรุ่งลงสนามและหากเขาได้ลงเล่นมากขึ้นเขาจะได้ซึมซับบรรยากาศท่ามกลางซุปเปอร์สตาร์เหล่านี้ นั่นจะช่วยให้วันหนึ่งโด๊กสามารถก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์เองได้และมันย่อมจะส่งผลดีต่อตัวเขามากกว่าการย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นใดทั้งนั้นนี่แหละคือข้อเท็จจริง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง นั่นก็คือในรายของมอยเซส ไซเซโดมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรไบรตันที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นขึ้นมาในการแข่งขันฤดูกาลนี้และมีข่าวลือมาอย่างต่อเนื่องเชื่อมโยงมาถึงสโมสรของเรา อย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่สำหรับดีลนี้ก็คือค่าตัวที่ทางไบรตันได้ตั้งเอาไว้สูงลิ่วถึงหลัก 60 ล้านปอนด์แม้ว่านักเตะจะเหลือสัญญาอยู่กับพวกเขาอีก 2 ปีครึ่ง ทว่าล่าสุดทางพอลโรบินสันอดีตมือกาวทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ออกมาเตือนลิเวอร์พูลเลยว่าการจะซื้อไซเซโดในตอนนี้อาจจะต้องจ่ายค่าตัวโอเวอร์เกินกว่าความเป็นจริง ในตอนนี้เขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆเลยนะโรบินสันกล่าว ผมมีโอกาสได้ดูเขาเล่นมา 2 หรือ 3 ครั้งในปีนี้แล้วผมก็ชื่นชอบฝีเท้าของเขาเป็นอย่างมากเลยล่ะ ไบรตันไม่ได้อยู่ในสถานะที่จำเป็นจะต้องขายเขาหากใครอยากได้นักเตะของพวกเขามันจะต้องเป็นราคาที่เหมาะสมแต่พวกเขาสามารถเรียกร้องค่าตัวตามที่พวกเขาต้องการได้ ไซเซโดยังคงมีสัญญาอยู่อีกหลายปีแล้วเขาก็เพิ่งจะอายุแค่ 21 ปีเท่านั้นดังนั้นมันจะต้องใช้เงินมหาศาลมันจะเกิดศึกแย่งชิงตัวเขาไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลหรือเชลซีต่างก็อยากได้ตัวเขา พวกเขาจะต้องจ่ายค่าตัวแพงมากๆเพราะนี่คือทางไบรตันพวกเขาไม่คิดจะขายนักเตะที่ดีที่สุดออกไปแบบถูกๆพวกเขาแสดงให้เห็นกันมาแล้วนักต่อนักพวกเขามีโครงสร้างแบบนั้น ไซเซโดเองก็ถูกประเมินมูลค่าเอาไว้สูงมากๆด้วยและหากเขาจะถูกขายออกไปเขาก็จะถูกขายในราคาแบบโอเวอร์เกินความเป็นจริงนั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นได้เลย ไหนๆก็เปิดประเด็นเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพในแผงกองกลางของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเป้าหมายอันดับหนึ่งสำหรับทีมของเรากันบ้าง เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากจู๊ด เบลลิงแฮม ห้องเครื่องสตาร์ดังของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่โชว์ฟอร์มสุดยอดทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ นั่นทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป ซึ่งนอกจากลิเวอร์พูลของเราแล้ว เรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากศึกลาลีกาเองก็เป็นคู่แข่งสำคัญในการแย่งชิงลายเซ็นของเขา ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยของคริสเตียนโฟกนักข่าวคนดังของบิลสื่อชื่อดังแห่งเมืองเบียร์ก็ได้ยืนยันว่าตัวของเบลลิงแฮมเองอยากจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์มากกว่า ก้าวต่อไปของเขาน่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะ เพราะเขาสามารถย้ายไปเรอัลมาดริดได้ในอีก 5 หรือ 6 ปีข้างหน้า โฟกกล่าว เขายังมีเวลาเหลืออีกเยอะ เยอร์เก้นคล็อปเองก็ยังคงเป็นความหวังของทางลิเวอร์พูล เขาสามารถโน้มน้าวนักเตะได้ด้วยแผนการทำทีมของเขา แต่แน่นอนว่าทางดอร์ทมุนด์เองก็จะเรียกร้องค่าตัวมหาศาลในดีลนี้ หากลิเวอร์พูลไม่ยอมขนเงินมาเรอัลมาดริดก็จะแทรกขึ้นมาแทน เบลลิงแฮมเองอยากจะเล่นให้ลิเวอร์พูลนะ คุณพ่อของเขาก็เป็นอีกตัวละครสำคัญที่มีผลต่อดีลนี้ เขายังคงเชื่อมั่นเรื่องการย้ายไปลิเวอร์พูล แต่ทางดอร์ทมุนด์ต้องได้เงินตามที่พวกเขาต้องการ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องความเป็นไปได้ในการคว้าตัวจู๊ด เบลลิงแฮมมาจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูเรื่องของเงินทุนสำหรับทีมของเรากันบ้าง มันค่อนข้างชัดเจนว่าแผนการในเบื้องต้นของยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ไม่ใช่การคว้าตัวเขามาร่วมทีมในตอนนี้ แต่ต้องการรอเดินหน้าดีลอย่างเป็นกำลังเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าผู้บริหารของสโมสรได้อนุมัติงบประมาณให้เยอร์เกนคล็อปสร้างทีมขึ้นมาใหม่ที่ระดับ 200 ถึง 250 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าในประเด็นนี้ออกมา เมื่อทางจากัวเทาบอทนักข่าวคนดังได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางฟุตบอลทรานเฟอร์ถึงรายละเอียดเกี่ยวกับดีลนี้ เมื่อเขาระบุลงมาเลยว่าทางลิเวอร์พูลเองได้แยกงบประมาณสำหรับการไล่ล่าตัวเบลลิงแฮมออกมาเป็นคนละส่วนกับงบประมาณหลักที่จะให้ทางเยอร์เกนคล็อปเก็บเอาไว้สร้างทีมใหม่ นั่นหมายความว่าค่าตัวที่จะใช้ในการซื้อตัวเบลลิงแฮมมาร่วมทีมนั้น ไม่ว่าสุดท้ายแล้วจะไปจบลงที่ตัวเลขเท่าใดกัน มันก็จะไม่นับรวมอยู่ในงบประมาณ 200-250 ล้านปอนด์ที่ให้กับทางนายใหญ่ชาวเยอรมันข้างต้น ทั้งนี้ฝ่ายบริหารของสโมสรยังได้ยอมรับอีกว่าหลังพวกเขาอิดออดเรื่องการเสริมมิดฟิลด์ตัวใหม่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วมันได้กลายมาเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทีมต้องเจอปัญหาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ นั่นทำให้พวกเขาต้องการแก้ไขเรื่องดังกล่าวให้ถูกต้องและตัดสินใจจะอุดช่องว่างรวมถึงจุดอ่อนทั้งหลายที่มีอยู่ในช่วงซัมเมอร์หลังมองว่าตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นในตลาดรอบนี้กันบ้าง เมื่อคนที่ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดก็คือทางฟาบริซิโอ้ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะ ทั้งนี้เจ้าตัวได้จัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเองและความตอนหนึ่งเจ้าตัวก็ได้พูดถึงความเป็นไปได้ในการเดินหน้าไล่ล่ามิดฟิลด์ตัวใหม่มาร่วมทีมลิเวอร์พูลก่อนสิ้นเดือนนี้ มันมีข่าวอะไรสำหรับลิเวอร์พูลไหมนะหรอผมคาดว่าพวกเขาจะพยายามไล่ล่ามิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้านะโรมาโน่ยืนยันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามตัวของโรมาโน่ก็ไม่ได้เปิดเผยต่อไปว่าดีลดังกล่าวที่ว่านั้นจะเป็นใครอย่างไรและเราก็ต้องมาลุ้นว่าตัวละครลับนี้จะเป็นคนที่มีชื่ออยู่ตามหน้าสื่อแล้วหรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ